หม่ำจ๊กมกสารภาพแอบซุกเมียน้อยอยู่ที่เชียงรายคือเรื่องจริงในอดีต เรียกได้ว่ามุกแอบซุกเมียน้อยอยู่ที่เชียงรายแถมมีลูกอีกด้วย มักจะถูกหยิบมาแซวหม่ำจ๊กมกเสมอทำเอาหลายคนต่างสงสัยว่าตกลงแล้วมันคือเรื่องจริง หรืออำกันเล่นๆแน่ ล่าสุดเอ็มบุษราคำได้ถามพ่อถึงเรื่องนี้ในรายการหม่ำกับหม่ำว่าตกลงเป็นยังไงกันแน่ ซึ่งหม่ำก็บอกว่าได้เจอกับสาวคนนี้แล้วเกิดความสงสาร จนเกิดความร้าวฉานในครอบครัว ช่วงนั้นทะเลาะกับมดเอ็นดูที่เป็นเมียบ่อยมาก ยิ่งทะเลาะก็ยิ่งสงสารฝั่งโน้น ซึ่งหม่ำบอกว่าถ้าแค่รักยังไม่เท่าไหร่พอจะตัดใจได้ แต่ถ้าใจเกิดความสงสารจะตัดยากยืดเยื้อ ส่วนจุดเปลี่ยนที่ทำให้เลิกกับสาวคนนั้นแล้วหันมาดูแลครอบครัวหม่ำบอกว่าตอนนั้นเมียเพิ่งคลอดมิกเพทายลูกชายคนเล็ก พอเมียรู้เรื่องนี้ก็ไม่ยอมคุยด้วย ตรอมใจภัยพร้อม ไม่ค่อยกินข้าวกินปลา น้ำนมที่จะเลี้ยงลูกก็ไม่มีตนสงสารลูกเมียเลยกลับตัวกลับใจ หม่ำบอกอีกว่าเรื่องนี้แม้จะนานแล้วแต่ยังสร้างบาดแผลให้กับเมียอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ เช่น ถ้าตนพูดถึงชื่อจังหวัดหรือพูดถึงอาหารเหนือก็จะแอบน้อยใจ แต่ตนก็เข้าใจว่าผู้หญิงเขาจะจดจำเรื่องราวต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องที่เจ็บปวดได้ไม่ลืม แม้จะนานขนาดไหนก็ตาม ถือว่าเป็นเรื่องไม่ดีที่ตนเคยทำไว้ ซึ่งลูกสาวก็แซวพ่อปิดท้ายว่าเทปนี้จะไม่ให้แม่ดู